วิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซ็นทรัล คอร์โดบาเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเนียนซานตาเฟ่แข่งเวลา เจ็ดนาฬิกาเซ็นทรัล คอร์โดบานะคะ หลุดเสมอมาต่อเนื่อง สาม จาก สี่ เกมหลังแต่ภาพรวมพวกเขายังเป็นทีมที่แพ้ยากจากการที่ได้เห็นผลงานตลอด ห้า นัดที่ผ่านมา ซึ่งการลงเล่นในถิ่นนัดนี้อาจจะไม่ง่ายนักที่จะลุ้นถึงชนะ เพราะทางยูเนียนซานตาเฟ่ถือเป็นทีมที่แพ้ยากพอตัวจากการหลุดพ่ายแค่นัดเดียวตลอด หก นัดรวมทุกรายการ แม้เกมเยือนนะคะจะไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักแต่การเจอกับคู่แข่งที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่อย่างเซ็นทรัล คอร์โดบามองโอกาสไม่แพ้กลับไป เชื่อว่ามีอยู่ไม่น้อยนะคะ และเกมนี้เรทราคาเลือกเปิดมาให้เสมอกันแบบนี้ชี้ชัดจัดเต็ม นัดนี้น้องแนะนำให้เชียร์ยูเนียนซานตาเฟ่รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ